กันล่ำ
บู๊ยพี่น้องผม เฉียงไดนาเซเว่นบ่นี่ ยโสเหรอ
ทางออกทางที่ตาปิว
นั่งมันก็
โอ้ทางป้าเตียว งัวใหญ่ตัวนี้
ว่าใหญ่เลย
พี่น้อง
ไปแล้วโซดา
พี่น้องผม ซอยจุพี่น้อง ซอยจุ บีเพียนี่ดำปิดเลยนี่
นี่พร้อมนะ
อืม ค่อยๆพี่น้อง โอ
ดูละคำหนึ่ง้บ่บอกเขาเรียกนี่คำหนึ่งไว้ให้
ยเสียดายดิพี่น้อง คำหนึ่ง เจ้าลองจูเพิ่งที่ละพอคำหนึ่งมากกว่าสิท้ายให้นี่ดังแท้เจ้าก็จะไปกินคำเดียวอีหลีนะ
คัน คันกูกินบ่
อ่า
น้องนี่
อ่า
พาเครื่องไว้
อ๋อ
ตะกี้ถ้ากูกินบุญ
อ่าอ่าอ่า
นี่กูชอบกินมา
อ่า
ตั้งปีสามห้า
อืม ครับ หนุ่มกอดของเฮาเหมือนเดิมคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อจอมใส่เบ็ดไปหน้าผู้ใดเข้ากันไล่นี้เดี๋ยวนี้ พันธิว่าบ้ามีเว้าพวกน่ะเบ็ดคันละสิบสองบาทมันบ่พอใส่ฟ้าวไปซื้อมาเบ็ดคันละสิบสองบาท ติดมันพร้อมเด้ตามหลักพี่น้อง ซอยมันได้มองนี้นำเด้อหนุ่มกอด เพียพี่น้อง เพียใหม่ๆอืม เลียดแดงๆ เลียดแดงๆอันนี้บีเนาะครับเนาะนี่
บูย ยี่สิบบาท
อันนี้บีต้มน้ำปลาพี่น้อง ของดี อืม ไว้เห็ดเห็ดลาบไว้ครับปานนี้เว้ย เมื่อวานข่อยใส่เวลาข่อยข่อยลองบ่ตัดคลิปเนาะข่อยใส่เวลาสี่สิบนาที จังเฮ็ดลาบแล้ว เฮ็ดแบบเป็นตะกี้ตะกินท้ายไปท้ายไปมาตายตอนปรุง ก็ว่าแม่นสู้รสเนาะดึกลงไปสองซ้อน หวานอำลำพี่น้อง อืม ซอย น้อยใหญ่บ่เป็นหยังครับคันเนื้อดีๆแนวนี้พี่น้องซอยตอนน้อยตอนใหญ่พลอยเบิดเด้อครับเด้อต้องเบิ่งซีน หมู่ว่านขาหลังก็ได้ ไว้อยู่พี่น้องถือว่าเฮ็ดลาบไว้อยู่
ปอกตะเปียงมาเนี่ยเป็นหยัง
ไปเอาเจ็ดกินก้อนน่ะจังมากินหรอ
ว่าค่อยได้จับกล้องเราดิคุณพ่อเดี๋ยวเดี๋ยว ข้าวเดียว
พ่อเลยดอก
ดักคอซื่อๆติ
อันกวนหน่อยอยู่ไสล่ะใหญ่
ผู้หิวน้ำมีอยู่ในเลย
อ๋อน้ำหยังอมฤตบ่
น้ำไป ให้ใส่
อืม บักสองเศร้ามือพี่น้องหูงานขนาดบ้าวกอด
นั่นรอกิน กินกินแดงก็เลยมาขาเตี้ยเนี่ย
เห็นว่าพี่น้องนี่นี่นี่ตอนนี้ นี่
อีกาที่อยากคือไว้หลังใจนะ
ติดมันพี่น้อง
พาไปเลย ต้องขั้วเขาเนาะไว้หลัง
ติดมันยำใส่บีดีๆ
เพิ่นห้องหาอันนี้แม่ถืออยู่ซั่น แม่ไว้ใส่
เนี่ย
เรา
ไม่ต้องจุเนาะ
ว่าว่าบ่เห็นเด้อค่ะ
อันนี้พอซื้อมาหยุดเดี๋ยวว่า
เออถามเรา
หนูเห็นเราป่ะ
ขวดไหน เหล้าขาวหรือว่า
เราขาวเราขาว
เออเอาบักสองสาว
ว่าว่าว่าจะมา
เพิ่นถามหาบักสองสาว
ยาวมากหาเตี้ยเนี่ย แท็กซี่หาขวดเนี่ย
น้ำยา
ให้ผู้ให้ผู้เบาเด้อก่อน
น้ำยาคาเซียพี่น้อง
ให้ผู้เบาก่อนว่าสั่นห้ามใส่ยา
เดี๋ยวหมูสองร้อย
เป็นลม
ยานี่มันหัวพอ อันตัดตัดตำคามืออะหลังค่ะ
เฮ้ย เขาเขาที่แพงเดียว
แล้วแล้วก็เฮ็ดเป็นกากบาทตัดได้เลย
แบบเป็นเม็ดมันแข็ง
เออ
ไม่ค้ามบ่
มันมันหยดหยดหยดก็ที่เป็นหมากแพ้วนั่นก็มอง
แม่น ไม่ค้ามย่างดีเนาะครับเนาะ
เอ้ยมันหัวใส่มันหัวตะปูบ่
มัน
ก็รู้มันหัวใส่
เรียกตอนนี่พี่น้องนี่สังเกตเห็นว่า
บ่จ้ามันซึมหยดลง ให้เขาไปปิดหัว
พอมี
เป็นหัว
หัว
ติดมันจัง
ตะปู
ตะปูหัวหน่อย
ซี่มันบ่ได้ลาบหลายดอกพี่น้องลาบ แต่ว่า
เฮ็ดเครื่องไม้กากบาท
เขาเรียกมอง
ตัดทอ
ก้อยมอง
เครื่องไม้ขวด
ประมาณนิ้วนึง
ใดซอยจูก็มีเด้อครับเด้อบ่ต้องห่วงพี่น้องเพิ่นจัดให้แน่นอนล่ะแต่ว่าเฮาเฮ็
หัวตะปูตัดนิ้วนึงนิ้วนึง
เฮ็ดเป็นแบบกากบาทเพิ่นว่าของเพิ่นดีค่ะที่ตลาด
ดลาบก้อนหิวข้าวหิวน้ำ เอามาลงแขกกินพี่น้องเอ้ย เสียบุญมาฟังเมื่อเมื่อเมื่อใดก็ครับหมอลำนี่
ที่หก
สิบหกกย
สิบสิบหกสิบหกหมอลำอีกสามสี่มื้อพี่น้อง มีหอดรถแห่
เอาใส่รถแห่
รถแห่เต็ม
แห่ยังอยู่นี่
พี่น้องสิเห็นเด็กน้อยหัวทอบักแข้งเมาเหล้าขาวกับเที่ยวนี่แหละพี่น้อง
แห่กล่องสาง
ฮะ
แห่พุ่มแห่พุ่ม
ถุงเงิน
พุ่มเงิน
ว่าว่าแห่ยังกระดูกกับพอท่าแล้วแต่แห่ยังไง
บ่แห่แห่พุ่มเงินกระดูกเอากระดูกก็เอามาคือกันของ
ห้ามห้ามควันนี่มันบ่
โอ้ยมันห้ามได้บ่ผู้ควร
คติต้วยเบิดว่าซั่นก็
ห้ามรุ่นเรื่องบ่ได้แล้ว
ตะยาน
มัน
เดี๋ยวอย่าสิของ
กระดูกกระเจือดแล้วนะ
ของดีแล้ว
อุ้ยเพียบก่อนนี่พี่น้อง
จังแล้วว่ามันหาม
เออคันไม่ไหม้ก็คงสิห้าม
พี่จังของแท้อยู่
ธรรมดา เฮ็ดบุญเฮ็ดบุญได้มวนได้เรื่องมันว่าบ่ได้บุญนี่
บ่ได้ก็สิได้
เมื่อบุกเมื่อนี่จำ
อันแบ่งสิบก็ยังอยู่บ่พอ
ฮะ
แบ่งสิบแบ่งร้อย ยายเป็น
เออโจมาแบบ
มาสิขอ
โจไปโจมาแล้ว แล้วว่าไง
ใบเก่า
เปลี่ยนแล้วเด้อ
ไปเก้า
เออเปลี่ยนเอาเออเพราะว่าบ่จักแล้ว
หาว่าเห็นเหรอ
ว่ายว่ายว่ายเสียงดีเลยแม่
ว่า หาอยู่นี่ปีหนึ่งอันนี้ยังไม่เห็นอยู่
ว่ายว่ามันลงหม้องบ่วะ
เพราะว่าก็มัน จะมีอยู่นะ
มีอยู่ทั้งมีแต่ว่า
เดี๋ยวถ้าไปเบิ่ง
มีใบสิบใบบาทเนี่ยใบสิบใบนี้มีอยู่สิบใบ
บ้าวกอดปรุงลาบพี่น้อง ลาบยโสของแท้
เออ
ใบบาทมีอยู่สี่ใบ
แน่นอนละ อืม
แบ่งบานเบี้ยแบ่งมัน
อันนี้ซอยจุพี่น้อง
มาถ่ายคลิป
มูนี่ก็ว่าไทยเขาแน่เลยนะอยู่ข้างหลังเนี่ยแก่นั่น
ยกขวด ยกขวดมันบ่ได้ตัวครับไอ้ผิดกฎหมายคันเฮาไปไทย
อันอยู่ในถุงเดี๋ยวยาย
บ่เขาไม่เห็นเขาไว้ใต้โต๊ะ
ครับยาสูบ
ยายยายกอดไปใส่ปะ
ขวดเหล้า บ่ได้
เมื่อไรเขาไว้ใส่ขวดนี่
ครับ
เขาไว้ลิ้นเนี่ย
เด้
คันใส่ขวดน้ำเปล่าขวดใดได้อยู่นะแต่ว่าเห็นยี่ห้อเห็นใดบ่ได้
ใส่เก๊ก บ่ได้
ผิดหลักกฎกติกา
อืมแต่ว่าคันเป็น
เห็นขวด เห็นเบ้าเท่าขึ้นมากอะ
คันเป็นแอปคัน
แก้นั่นไอ้ขาเสียก็นั่นแก้วไอ้ที่นี่เลย
คันเป็นแอปที่ที่นั่นมันได้อยู่
อืมไม่เอาไม่เอาไม่ เอาเลยเอาเลย
อ่ะเอาแม่อ่ะ เห็นข่อยย่ำบ่สั่น มาข่อยย่ำก็ได้นะ
ของผมของผมกิน
ข่อยย่ำก็ได้จะ
เชียงชุน
ไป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 
กรอบนั่นซะข่อยเก็บให้
กินเหล้านั่น
อะไรถ้าฝาก
มันได้เจ็ดหรือแปด
ที่มือ มันสิเป็นสิบ
โอเคนี่ขอนะก๊อต
คนนั่งตีหมื่นเดี๋ยวหมื่นอันที่หิวโผล่
แก้วนี่
ย่าง
ตัว
หม้อที่ขาวๆไม่มี
เอาเนี่ย
เอาเลยครับเอาเลยครับขอบคุณครับบ่เอาคุณพ่อกินบ่ได้
มีแต่หมอในซึ่งกันนะ
นี่ยังล่ะเอาเอานี่
หน้ากระแดงหมู่นี่ไปตัดเอาเนี่ย
มันแก้มาเป็น
คุณยายยังบ่ได้ใส่ <laughs> เว้าตรงๆไปกินข้าวอยู่ร้านกุ๊กค่ำมาพี่น้องจานบักใหญ่ย่านตะบ่อิ่มไผสิฮู้ว่าสิมีซีนงัวแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยตาย ข่อยก็มักเสียใจแท้
เสียใจลอก
บ้าวบ้าวกอดนี่ก็บ่ปากบ่เว้าบ่จาเลยพี่น้องว่ามีซีนเด้อว่าซั่นก็บ่ว่าเด้
แม่แกว่ากินของมาอิ่ม
ปวดร้าวหัวใจแห้งพี่น้องเอ้ย ครับ โอ้ยเฮ็ดแก้วพี่น้องห้อมแล้วครับห้อมแล้ว
แล้วนี่เฮ็ดเจียวแล้วนี่
ได้แน่นอนพี่น้อง
อืมสูบยาขาซะ
จักม่วนคือว่านะ ลองบีเพิ่นเดี๋ยว
ขาดพี่พงเยอะพี่พงมาทำเด้อ
แต่ ว่า
อีหยัง
พริกผงพริกผงเอามา โอ้ยพี่น้องของแท้ว่าซั่น จะสิบ่ปากบิดตีกันได้กินปาน
ใส่หัวเดียวกัน
ใส่ลาบ
ว่ามันต้มน้ำปลา
ได้อยู่แซ่ไว้ได้พี่อาบีแซ่ไว้ได้แต่ว่าเลียดบ่ได้ เลียดต้องใส่ไหม
เลือดมันด
ครับ ว่าคัน คันผู้เป็ก อ่าได้เบิดมือนี่แม่นอีหลีเดิครับมันอยากออกอาการสั่นเด้
ำเบิดมือตัวนั้น เบิดมือตัวนั้น
แบบไอ้มิตรตัดผมนี่เราต้องเบิดมือเด้ คันขาดช่วงนี่สั่น
บ่มิด บ่มิดบ่ กินปานนั้นบ่มิดของมือนี่
โอ้ยปานนั้นแล้ว
เมียมันเนี่ย ว้ายไอ้หาเมียให้มันดอกเมียมันเสีย
โอ้จักสิไปหาไสไปครับ
เอาเขามาบอกกันเถอะ
เอาประกาศใน YouTube เลยเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดฮู้จักคนซื้อดาบ่ทางสร้าง <laughs> บอกให้ติดต่อมาหาโกมิดได้เด้อพี่น้องเด้อเอา <laughs> เอาซ้ำนี่ล่ะเดี๋ยวมันสิ ถูกฟ้องได้
เรื่องที่ดัง
<laughs> อ่า เอาขัวหลายๆหอมๆ
ไล่วัน ไล่วันกินอยู่มัน
มาเด้อไอ้อีสานออดหลอดเด้ ดังได้ย้อนไอ้อีสานออดหลอดเด้เพิ่นสิปรับตอนนั้นไปก้าวถึงช่องเพิ่นว่าปรับเด้ว่าซั่น เอ้ยใส่หลายๆแบบนี้ล่ะบ้าวมีเมื่อวานนี่
ทงนัวทงนัว
ใส่ผงนัวหลายๆว่าซั่น
มันไปถึงน้ำเปล่า
<laughs> เอาคนไปแล้วมันคือหวานจังซี่ว่าซั่นตำตาแซ่บว่าซั่นพี่น้องเอ้ย บู๊ยมันสิเป็นตาติดเข้มเด้พี่น้อง แต่ว่าแก้วนี่เด็ดอยู่บ่าวมีว่าเอาคนลงไป อืม สิไปหากผัดกะเพราออกใส่เนาะพี่น้องเลย เตรียมที่ก็สิได้ตาท้ายเพิ่นล่ะคิดว่า เอ้ย ตายสั่งปลาเผ็ดเด้เนาะ น่าสิบอกล่วงหน้าผู้ใดอยู่บ่อย่าฝากกินข้าวเด้อก็น่าสิว่าเนี่ย
ว่าสิว่าอยู่ตอนว่า
ลาบยโสพี่น้อง
เขากันเหมือนว่า
ใส่บ่เลียดนี่ ถุงเดียวพอเนาะคือสิเอาแบบร้อยเอาจังไดคุณพ่อร้อยอยู่บ่ คันร้อยมันก็เหลือร้อยพุ่นแล้วมัน สามสี่ ถุงพุ่น เอาเบิ่งก่อน
ลอง
สักสองถุงบ่
เอาไอ้
เอาสองถุงพี่น้อง
เอานั่นน่ะตัวเดาเอาก้อนตัวเดา
อืมอันนี้
อ่า
คันใส่บ่ใส่เบิดละสองถุงพอ
ก่อนสดกับเป็นตะยะ
โอ้ยก็เขาใช้ได้ก็ช็อตตัว
ตอนผม
ตัวใจเย็น
ตอนผมไปอยู่กาฬสินธุ์ ก้อยเลียดหมูไหมก้อยเลียดหมูดิบน่ะ ไปอยู่ไม่เพิ่นว่ากินก็กินน้ำเพิ่น
กินน้ำผลแซ่บเลยดิ
เอากินแล้วก็แซ่บ
ก้อยเลียดหมูดิบดิ
หมูเดียมล่ะบ่มีสุก
โอ้ทางพุ่นเพิ่นกินแนวนี่กับกินน้ำเพิ่นห่วย กินแล้วก็พยายามเปิดวิทยุฟังแล้วกูได้ยินเสียงบ่นอ
ยืน
มันก้อยบ่คันคันคันมันเป็นตัวคือมาหน่อยใครอยู่ มันบ่เป็นตัวเว้ยเนาะ
บ่ยี่เป็นน่ะไม่กิน
โอ้ อ่ะลาบจาก บ่าวกอดของเฮาเหมือนเดิมคือเก่า เครื่องหม้อพี่น้องเอ้ย หยิบฝ้าวมา
เอาชิม มาเด้อมาเด้อของ
เอาเอาคุณพ่อมาซิมให้นะ
ว่าเราไม่กินนี่ มวย
เอาคุณพ่อลุกขึ้นมาซิมให้นะ
มาแม่
มา
มาเทียมมาเทียมดูสม
หัว เสียบรวดจังไหนอันนี้แก้วเป็นวะ มา
ท่านกูท่านกูกินไม่ใช่ทิมโดนมานี่ มันหมดแล้วหมดยุทธศาสตร์
โอ้ย พี่น้องเอ้ย หมดบ่ได้เลี้ยวเนาะ
อืมหนูมาเลย
มา ลุย
ตอนพอดี
อืม
ตอนพอดี
พอดีแล้วโอ้ยใหญ่ก้อยนี่สมคุณพ่อ
ไปไม่เข้ม
พอดีแล้วล่ะ
ก็เท่าคำขอทอพี่คนเดียว
อืมมันคือมันก็คือมันแซ่บคือยังเขาก็มีแล้วแหละเป็นไอรอน
มันคุย เออมันคุยไป ยัดเข้าไปท้องเทียยังหลุมปาก
ต้องเหนื่อยจะว่า อืมพอดี อันเจ้ามาคุณพ่อ
เอาเลยเอาเลย
โอ้ย
มาเด้อพี่น้องเลย
อ่ะ มาคุณพ่อเอิ้นพี่เอิ้นน้องมากินข้าวแล้วว่ะ
เออเอ็มทีน้องมากินข้าวแซ่บๆทุกการมามามา
อันเอิ้น ผมก็ได้เอิ้นเอิ้นเจ้าของมันบ่กิน
เออ เอาเชิญเชิญก็กินแล้ว
มายอมเล็บยอมเล็บ
โอ้ยพี่น้อง อืม
มายอมเล็บ
ของแท้
ไม่ยอมเล็บไม่ยอมเล็บ
คนลงไป มาคุณพ่อมาซิมจุให้เนี่ยซีนดีๆแนวนี่
มาไปสวมเอา มานั่งเอาแล้วนี่เนี่ยไหนล่ะพอเพชรไปไหนล่ะ
ครับผม ครับมาแม่เอาคุณพ่อป๋าเพชรมาป๋าเพชร
มาเพชร มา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 เทียบมันแซ่บบ่แซ่บอย่า
นี่ยกขวดน้อยนี่นี่ ใส่ใส่ เออ
ตักพี่น้องบานจักสองจานเดียวบ่ตักสองจานเดียวกับพ่อมั้ง
เอ๊ะควร
อืม
ผู้ใส่
อืม
ที่ไอ้มันคือว่าอันออกมา
อืม
จักแล้ว บ่บ่เบิดละบ่ไหวเขาไป
อืม อืม
ไปที่แบบไปซื้อ
นั่นนี่พี่น้อง
ผู้เขาไว้แล้วไปซื้อบ่ไปไว้
เออว่างว่าง
จองเงือส่วนเอาบ่วงว่าซั่น อ่าพี่น้อง
นี่มันไม่เคย
โอ้ โอ้ยพี่น้อง
มันเจ็บมันเจ็บแห้ง
อืม
เออ
อืม หูบความพี่น้อง
หันมันไปใส่
เป็นยังไงครับผม
แซ่บ
แซ่บว่าซั่นพี่น้องโอ้ล้มลูก
มามามาดิ โอ้นั่ง
อันนี้จุติดมันพี่น้องบาทนี่ จุติดมันจากคุณพ่อเฮา
เอาล้มไปเถอะ นี่ด้านเนี่ย
ไปซื้อรู้ไหม
นี่ใกล้ๆเนี่ย
ไปยังไม่เชื่อ
ฮะ
อืม
ไปนี่นี่นี่หน้าบ้าน
บอกอุ้ยพี่ขี้หนูแท้เด้
บ้านบักรวยมีตัวไหน
อุ้ยแล้วกวาบใส่บางหันพี่น้องกวาบใส่สี่หาหน่วยเลย
นี่นี่เนี่ยบ้านบักรวยหน้าบ้าน
ว่าเฮียนจานผิดบ่
นี่พี่ขี้หนูแท้พี่น้อง โคตรเผ็ดนะ
นี่เลยไป
โอ้ยเพชรจังเลย
เอา อืม เอาให้คุณพ่อจุ
หกสิบห้าหรือเจ็ดสิบ
อืม
ภาคใต้มันเราสามสิบ
อืม
มันบ้านเขามีแต่ที่ที่ว่ามันบอกว่า
สี่สิบนะ
อืม
เอานั่ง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 
อืม
นั่ง
ขวดว่าหันมัน
เอามาปลาเผ็ดมากินก่อน
ภาษาพี่หนูเอาไปไว้ไหนวะ
บ่
แล้วมันหายไปใส่ละบัด
ไปยันว่าผู้
ไปเอิ้นมาไปเอิ้นมา
บ่เอิ้นล่ะ
มามามา
เอาของเขา
นั่งนี่เอานี่เก้าอี้นั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาปะ
อ่ะ
มี
เจ้านั่งลงไปกินเขาได้พอเจ้าจะกินนั่งวนยางวนเด้อ
มีเงินหาบ่กินโลด
กินกินกินหาตัวกินก้อนเลย
นั่ง นั่งลง
กินพร้อมเขาเพราะว่ามัน
เนี่ยผันว่าว่าจะได้กินข้าว
นี่มันนั่น
ก้อนจะว่าอยากเขา
แบ่งบ่
บ่
เดี๋ยวไปเฮ็ดเวียก
อยู่
ไม่เป็นธรรมชาติมีคนตัก
บ่เดี๋ยวมันขาดห้าบาท
อืม
แสดงว่าบีเขาสมมันนี่หลายผล
หกสิบห้า
ไปมั่ง
มันจืด
บ่ขมมันบ่
อืม
คนเอามาทอดดอก เจ้ามัน
เจ็ดสิบบ่
ผู้ใดไป
เจ็ดสิบ พี่น้อง
อันนี้จะขม
มามามา
นี่
ช่วย
ของแท้บอกแล้วเฮียนใดแถวบ้านบ้าวมีขาดบ่ได้พี่น้อง ต้องน้องพร คันใส่ตัวนี้เข้าไปบ่มีผิดหวัง
อืมเออมันจืด
อืม อ่ะบ่าวกอดคุยลาบงัวบ้านนี่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเสียดายดิเยี่ยมบอกมากก็ได้แต่กินกะเพรา
ส่วนหน่อยมาคน ส่วนหน่อยนี่
มามามาเขามาข้างอีพอนั่น
ไปยับไป
นั่นมันอันยกอันแบบ
นี่นี่มานั่งนี่รถ
มันอันนี้
วนมานี่
เอา
เอาขูดขูดมาพี่ลูกละ
อืม นั่งลงไป พูน
เอาซ้อนมาบานก่อน
เอาใครก็ กิน
ลาบยโสนะพี่น้องเนาะซอยอันนี้ก้อยรองแม่นบ่คุณแม่เขาว่าก้อยรองบ่
จ้าก้อยลองค่ะ
เบิ่งเลียดพี่น้อง
อย่ามั่ว
ท่านเฮ็ดคุณก็นี่คนว่าเก็บของ
อืม เออคันข้นก็นี่ก็
โอ้คุณก้อนนี่ก้อยน้อยเกียกสม อันนี้ไส้เลือดเลือดแดงๆเห็นบ่พี่น้อง
เออกล้วยหน่อยเกียกสมคือว่านั่นล่ะ
อืม อ่ะพูนลาบท่วม
นี่ลอง
โอ้ยผู้ใดกินบักพริกได้ก็แต่ว่าดีครับเด้อพี่น้อง
กำลังเกิด
พริกขี้หนูไหม
ที่รู้สวน
เป็นพริกขี้หนูสวนพี่น้อง บ่นพริกโพ่นบ้านเฮาเด้เผ็ดก็พริกโพ่นมัน สองสาม เท่าเด้ อืม อ่ะมาพี่น้องผม
ไปไปซื้อผักกาดหินบ่มี
โอ้ยกลับกับประกาศหินก็สุดยอดแล้วเนาะ
นอดขอที่เจ้านมหมอนี่
เออมันบ่มีล่ะ
อืม
คือหวานเป็น
สดก็มีพี่น้อง
เนาะคือหวาน
โอ้ยผมบ่เคยกินบักพริกแล้วหวานจักเที่ย มีแต่เผ็ดพี่น้อง
ไปกินเผ็ดๆล่ะจังขึ้นกล้วยได้
แม่นแล้วล่อได้กี่ล่อลูกล่อเต้าได้กี่
ไปกินเผ็ด
คำว่าไตไก่ก็เอาไว้กินสงวนกินเจ้าของเบิด
เออ
เต็มที่ลูกหลานก็ได้กินแต่ตับซ้ำบ่น้ำก็บอกว่ามันสิแลอีก
เออหน้าสีดำ
ดำมันอ่อนเนี่ยเนาะ
<laughs>
ของดีผู้เฒ่ารอกินเบิด
หลายอย่าง
มาพี่น้องผม ใส่เบิ่งจักคำก่อนนะพี่น้อง
เอาเว้าตาอ่อนไปกัด
อืมมันนั่งนี่ เอาเลยเอาเลยถือว่าขมลำ สุดยอด
จะคำก่อน
หรือว่าเอิ้นเบ้ามันยังเขาอ่ะ
สิอดเอาดอก
โอ้ยบ้าเราไปกินน้ำ
เอียกะเอียตอนตัวพี่น้องอืม ตอนใหญ่ๆ
เยอะ
ตุยก่อน
ดูกับแสงไว้หรอคนม่วน บักแสงนี่เขาก็ก้นปลา บ้านนี้ไปเอาน้ำออกก็เดินกันเยอะเขาคือพริกงูเนี่ยมัดกินแล้วออกรถมั่ว
อืม เอียเอียออกความ
เออ
ว้าว
แน่นอนเลยบักแสงนี่ แต่ว่าบักแสงเอา
พริกมันสุดยอดพี่น้อง
แต่ว่า กินอิ่มแล้วอีกนี่บ้านกินอะไรอีกมีแนวมันมาอีกไม่แย่น้ำอีกเอาไปตะตอนเสียดาย
อืมกินได้อีก
กินได้อีกออกรถม่วงครับเดียว
แม่ข้านมาท่านได้ใส่งานนี่แล้วดอกืแม่
อ ม
ก็เดี๋ยวเฮ็ดเล่นซื่อ
เนี่ยเอาลงโต๊ะเลย เนี่ย นั่นสิได้นั่งกินข้าวข้านไม่ได้ใส่งานนี่หยังดอก
อืมเนาะ บ้านนั้น
ต้นต้นเป็นคนเหนียว
อืม
เหนียว
อืม
มันก็เป็นบ้าน เรามันพ่าย
ๆเอาตัวบัว
อ่ะพอการกินหนาซะพี่น้องผมคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ ผู้ใดที่มาสดกับมาเลยครับเด้อ
เราจะไปยัง
กับทีมงานอีสานบ้านข่อยเอง
เต้นมันแล้วเขาที่เมีย
เอาค่ะ อืม
คือ เมียได้อยู่อย่างนี้
ขอบคุณครับเจอกันครับผม
พอพอไปเลย
เฮ็ดไปทัวไปถีบเจ้า
เนี่ย